เอฟ ซี วันนี้ พอเขาเรียกอะไรนะ ฟ้าเปิด
อ่ะฟ้าเปิดเราก็ต้องใส่ปุ๋ยละ
ต้องใส่ปุ๋ยซะหน่อย
อืม
วันนี้เราใส่เป็นสิงห์ใหญ่ สิบสอง หกสิบสอง เลย เพราะฝนไม่ยอมหยุดเด้
ฝนมันไม่หยุดจะตกอีกตอนนี้มีพายุอ่ะเนี่ย
วันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะ เอฟ ซี เราตั้งใจว่าเดี๋ยวประมาณสิงหาคือเดือนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ย
อืม
เราจะเริ่มแบบ ดูดูอากาศทำสาร
อ่าทำสาร ไม่เคยทำเลยนะเนี่ย
ซึ่ง ไม่เคยทำ
อืม
แปลงนี้ไม่เคยทำนะแต่เราดูว่าจะทำได้เปล่าเพราะตอนนี้ทำไมเราต้องใส่ สิบสอง หกสิบสอง ไปเลย เอฟ ซี ดูมันยังมีการแทงใบอ่อนนะ ยังปีๆมาอยู่นะ
ใช่
เนี่ยอ่ะกล้องตามเข้ามา เนี่ย อันนี้คือใบเราได้มาชุดหนึ่งใหญ่ๆเลย
อืม
นะครับ ชุดหนึ่งแล้วแล้วมันก็เริ่มแทงกันมาอีกเนี่ยมันแทงมาอีก คือเราไม่ได้อยากให้ใบชุดที่ที่สองที่จะตามออกมาเนี่ยใหญ่แล้วก็เยอะมาก เราก็เลยใส่เป็น สิบสอง หกสิบสอง ไปเลย ก็คือสถานการณ์มันแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ เอฟ ซี อย่างของ
อ่าใช่ใช่
บ้านสวนกิ่งกระจอเนี่ยฝนตกทุกวันดูดิแฉะ
ตกทุกวันเมื่อคืนก็ตกตกน่ากลัว
ทีนี้เดี๋ยวไอ้ไนโตรเจนที่มาจากฝนเนี่ยเดี๋ยวสักพักมันก็จะมีการย่อย
อ่า
ให้เป็นอยู่ในรูปที่พืชเอาไปใช้งานได้ โดยเฉพาะแปลงเนี่ยที่มีการบูตดินเนี่ยจุลินทรีย์มันจะเยอะไง แต่แปลงอื่นอ่ะที่ไม่เคยบูตดินอาจจะจุลินทรีย์น้อยแล้วก็ฝนตกยังไงก็รัดใบอ่อนน้อย
อืม
แต่ละแปลงไม่เหมือนกันนะ เอฟ ซี ทีนี้แปลงเนี้ยเดี๋ยวดินมันจะดีมากไงเราก็เลยใส่ตัวนี้เลยลดไนโตรเจนไปหน่อย ก็ รอบแรกเราจะใส่สักประมาณสองกิโลก่อน แล้วเดี๋ยวดู
ต่อต้นต้นใหญ่
ต้นใหญ่ประมาณนี้นะวันนี้
อ่าอ่าประมาณนี้ต่อต้น
เดี๋ยวเราก็ใส่ให้น้องๆดูว่าถ้าเป็นตรงนี้เราก็นับกรัมไว้ประมาณกี่กรัม สองกิโลเนี่ยนะครับเราก็อยู่ตรงนี้นะถ้า เราเข้าไปไม่ได้ก็อยู่ข้างนอกตรงนี้
อ่า ทรงพุ่มทรงพุ่ม
แล้วก็หว่านเอาไปอย่างนี้
รอบทรงพุ่ม
หว่านเอาไป หว่านไปรอบนอกงี้นะ สี่กรัม ห้ากรัม หกกรัมก็เรียกว่าใส่ใส่ตามอะไรนะตามความรู้สึก
กำเล็กกำใหญ่
กำเล็กกำใหญ่ไป สมมติสิบกรัมโล
ได้ได้ต้องเอาละเพราะว่าโอ้เยอะมากโอ้
ไงทีก็ใส่เนี่ยปลายทรงพุ่ม ใส่นอกๆนะอย่าไปใส่ตรงโคน
อ่ะ
เดี๋ยวให้อูบอกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูต้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูต้นใหญ่ๆนะใส่เฉพาะต้นใหญ่ๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาใส่ทีหลังอีก
นี่ เอฟ ซี ก็ประมาณสองกิโลนะเพราะว่าอันนี้เราตักมาประมาณประมาณ สี่ห้า กิโล ก็จะเหลืออยู่นะ เดี๋ยวใส่อีกต้นหนึ่งให้ดู
ไอ้ต้นใหญ่
อ่ะต้นตรงนี้ก็ได้
ไปละวินัย สองสองเอาสองนะ
นี่
เออ
พี่แล้วก็หว่านออกไป จะเดินหน้าถอยหลังก็เอาสะดวกขอให้มันทั่วโคก
อืม
นะ ก็จะพอดีเห็นไหม เอฟ ซี เนี่ยที่เราประมาณไว้สี่ สี่กิโลนะครับ ก็จะเหลือพอๆกันนิดนึง
ไปต้นใหญ่ก่อนนายต้นใหญ่ สองขัน
จะสังเกตว่า ตรงนี้น้ำมันท่วมขังอยู่ใช่ไหม สภาพแปลงแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะเวลาใส่ปุ๋ยบางแปลงที่แล้งๆอาจจะต้องยังใส่สิบสอง สามสามอยู่
อืม
นะบางแปลงที่ว่าไม่ได้เฉอะแฉะเหมือนเราเนี่ยแล้วฝนแล้งๆแล้ว อาจจะต้องใส่สิบสอง สามก่อนในในในเดือนนี้นะครับ นะแต่ของเราต้องปรับเลย
อืม สิบสองหกสิบสองแฉะ
น้ำมาไม่หยุด
มาอีกแล้ว
น้ำมาไม่หยุด เอฟ ซี
เดี๋ยวคืนนี้ก็มาอีก
นะฉะนั้นใครที่อาจจะไม่มั่นใจก็เดี๋ยวโทรถามกิ้งก้างก่อน
อืม
เอ๊ะแล้วสภาพแปลงเราเป็นแบบเนี้ยเราจะสิบสอง สามสามดีหรือจะสิงห์ใหญ่สิบสอง หกสองดี กิ้งก้างกันก่อน
อ่ะได้
นะคะ แล้วถ้ากิ้งก้างมาแล้วเนี่ยเอาเอาที่ไหนเนี่ย
สิริ <laughs> สิริพงษ์การเกษตรค่ะ
อ๋อ
ศูนย์แปดเก้าห้าสี่หนึ่งสามหกศูนย์แปดค่ะ
นี่แหละนะทั้งชั่วโมงได้คลิปเนี้ย ประโยคเด็ดอยู่ตรงนี้ <laughs> เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวเราให้เนี่ยกล้องแพนดูสภาพแปลงของเราเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ใบใบหนึ่งเต็มแล้วนะ
โอ้ใส่ทางนี้ไปก่อน ต้นใหญ่ทางนี้ไปก่อน เราจะได้รู้ไง
อ๋อมา
อืม <laughs> เหมือนครูเอก
รุ่นเฮฟวี่เวท ถิ่นขจรปะทะกวินบินได้
พอยัง
ก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามบ้านสวนกลิ่นขจรด้วย
ค่ะ
นะก็วันนี้สิบแปดกรกฎาคม เราใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วนะ
อ่าสิบสองหกสิบสอง
สองสองแล้วนะเตรียมสะสมอาหารแบบเต็มที่
ค่ะ
เดี๋ยวใบตันๆมาแล้วก็ดูเดือนหน้าว่าเราจะทำได้ได้มีโอกาสทำสารไหม
อ่า ทำ จะได้ทำสารไหม
ถ้าไม่มีจังหวะก็ธรรมชาติเหมือนเดิม
ก็ปล่อยเหมือนเดิม
ธรรมชาติลงโทษ
ใช่
เอฟ ซี
โอ้
สิบสอง
ใช่แล้ว
สามสามเอออันนี้สิบสอง หกสองเนื้อเดียวกัน
สิบสองหกสิบสองเนื้อเดียวกัน
นะแต่คนละสูตร
ละลายหมดแป๊บเดียวก็ละลายหมดแล้ว
นะครับ เม็ดดีๆเลยนะ เอฟ ซี นะ
อืม
ใครที่อยากมาใช้บริการกันนี่บี้ไปเละหมดแล้ว นี่นะครับ เอฟ ซี
ของเราละลายเร็ว
ละลายเร็ว
แป๊บเดียวละลายหมดแล้ว
นะ มาหยิบจับได้ที่ไหน
สิริพงษ์การเกษตรค่ะศูนย์แปดเก้าห้าสี่หนึ่งสามหกศูนย์แปดค่ะ
อืม อืม เอฟ ซี ช้าหมดอด
หมดเนี่ยสิบสองสามสามหมดเลยละ
เอาหมดแล้วเหรอเอา
สิบสองหกสิบสองก็จะหมด
รีบมารีบมาแล้วมาติดตามบ้านสวนกลิ่นขจรกันใหม่นะครับ
อ่า
เอฟ ซี คลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ